يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي أنت
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการวิทยุรอมฎอนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และก็ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังทั่วโลก ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต ท่านผู้ฟังที่เคารพครับรายการวิทยุรอมฎอน สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังโดยการนำของท่านประธานอมัดกอเดมได้รับความ อนุเคราะห์ได้รับความกรุณาจากสวท ตรังนะฮะ <coughs> ประธานโทษนะ ให้มีโอกาสได้มาร่วมพูดคุยสร้างบรรยากาศในช่วงการถือศีลอดของ พี่น้องมุสลิมทั่วโลก สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเรา อยู่กันเรียกว่าในวันสุดท้ายหรือไม่สุดท้ายวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัมนะพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ที่จะรู้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ทางท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ย ได้กำหนดให้เป็นวันดูดวงจันทร์เพื่อที่จะกำหนดวันที่หนึ่งเดือนชะวานวันที่หนึ่งเดือนชะวานคือวันอะไรวันที่หนึ่งเดือนชะวานก็คือวันอีดนั่นเองถ้าเผื่อว่าวันนี้นะฮะวันนี้เนี่ยมีผู้เห็นดวงจันทร์พระจันทร์เสี้ยวหรือว่าฮิลานนะครับ แน่นอนทีเดียววันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็น วันอีดหรือว่าวันที่หนึ่งเดือนเดือนชะวานนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับผมเน้นที่พื้นที่จังหวัดตรังนะครับว่าเราละศีลอดกันที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีหรือพูดง่ายๆก็คือว่าดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที นั่นเองแต่ว่าพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงอันนี้ก็เรียนกับท่านผู้ฟังว่า ท่านผู้ฟังต้องดูในพื้นที่ของจังหวัดท่านนะครับเผื่อว่าท่านผู้ฟังที่กำลังฟังรายการวิทยุรอมฎอนจาก สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังกันอยู่แล้วก็ปรากฏว่าในพื้นที่ของท่านนั้น ก็ไม่ได้ตรงกับในพื้นที่จังหวัดตรังอันนี้ท่านต้องให้ความสำคัญแล้วก็ท่านจะต้องตระหนักนะครับในเรื่องของเวลาเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ตรงเวลาหรือว่าถ้าช้าไปเนี่ยการถือศีลอดของพี่น้องเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่า ท่านละศีลอดก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกเนี่ยนะครับก็ถือว่าการถือศีลอดนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ รายการวิทยุรอมฎอนเนี่ยก็อยู่กันมา เกือบหนึ่งเดือนเต็มแล้วหนึ่งเดือนแล้วนะว่ากันอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมได้มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกับท่านผู้ฟัง นะฮะในรายการทุกวันแล้วก็บางวันก็ได้รับเกียรติจาก วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะมาร่วมพูดคุยกันทางรายการนะครับวันนี้เช่นเดียวกันครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีบุคคลสำคัญนะมาร่วมพูดคุย กับพี่น้องในรายการวิทยุรอมฎอนถือว่าเป็น วันพิเศษและก็เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะนำเรียนกับท่านผู้ฟังผ่านตรงนี้เลยก็คือว่า เดี๋ยวในช่วงค่ำนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะ ทางท่านจุฬาราชมนตรีก็จะออกประกาศเรื่องของการกำหนด วันอีดนะครับว่าผลการดูดวงจันทร์นี้จะเป็นอย่างไรทางช่อง เอ็น บี ที นะครับดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพก็ ขอให้พี่น้องได้ติดตามนะฮะ การถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็น บี ที ได้แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นนะครับทาง Facebook Live นะครับอันนี้พี่น้องสามารถที่จะเข้าไป รับชมรับฟังได้ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีไปจนกระทั่งถึง เวลา ยี่สิบนาทีนะครับทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้พี่น้องเนี่ยนะครับได้ ได้รับรู้นะครับ เวลาในการ ละศีลโทษนะ การรับรู้การกำหนดวันที่หนึ่งนะฮะเดือน ชะวันหรือว่าวันอีดของพวกเรานั่นนะครับโดย พร้อมเพรียงกันนั่นเองนะครับ ครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะก็จะได้พูดคุยกับบุคคลสำคัญอย่างที่ผมได้นำเรียนกับท่านผู้ฟังแล้วนะครับ ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังติดต่ออยู่ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงนะครับตรงนั้นเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ กิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำกันมานะครับ เป็นเวลาร่วมหนึ่งเดือนนี่นะฮะก็มีหลายอย่าง นะที่เราได้ปฏิบัติโดยเฉพาะในเรื่องของการถือศีลอดนะครับเราก็ได้ฝึกฝนขัดเกลานะครับปฏิบัติตามหลักการเงื่อนไขที่ถูกกำหนดเอาไว้ในบทบัญญัติแห่งศาสนานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ มีความยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับดังที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้แล้วก็สุดท้ายก็ พระองค์ก็ได้บอกว่าละอัลละกุมตะตะกูลนะเพื่อที่จะให้ พี่น้องนะครับได้มี ความตักวานะครับนั่นเอง เอาแล้วนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในช่วงที่ทาง สถานียังไม่สามารถติดต่อกับ บุคคลสำคัญที่จะมาร่วมรายการกับผมได้ในวันนี้นะครับก็ขอที่จะได้พูดถึง นะครับการ อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของซะกาตครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ซะกาตนี่เป็นเรื่องที่เป็นบทบัญญัติอันสำคัญ นะอีกบทบัญญัติหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันนะครับระหว่าง การถือศีลอดกับซะกาตซะกาตก็คือการทำทานบังคับนะที่ได้ถูก กำหนดเอาไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วในบทบัญญัติของศาสนาเนี่ยนะฮะ ทาน ซะกาตหรือว่าทานบังคับเนี่ยมันเป็นบทบัญญัติอยู่ในคนละข้อกันนะท่านผู้ฟังที่เคารพครับแต่ว่าในแง่ของฟอฎีละห์เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกัน นะมีความเกี่ยวพันกัน ก็ดังที่ ดังที่ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าซิยามุรอมฎอนลายุรฟะอุอิลลาบิซะกาติลฟิตรีนะครับ การถือศีลอดนั้นก็จะยังก็จะไม่ถูกนำเสนอไม่ถูกยกนะยกเว้นจะต้องด้วยการจ่ายซะกาต ซะก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของซะกาตนะที่ ที่พี่น้องนะท่านผู้ฟังก็จะต้อง จ่ายนะครับว่ากันอย่างนั้นทีนี้ห่วงเวลาในการจ่ายนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาในการจ่ายซะกาตเนี่ยก็เริ่มต้นกันมา ตั้งแต่ตั้งแต่ วันวันที่เข้ารอมฎอนนะครับวันที่เข้ารอมฎอนนะก็ เริ่มมาตั้งแต่โน้นเลยนะครับแล้วก็ไปหมดเวลาเอาตอนก่อนการละหมาดอีดนะครับ สมมติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยสมมตินะท่านผู้ฟังที่เคารพสมมติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันละหมาดอีด นะครับ สมมติว่าวันวันพรุ่งนี้เป็นวันละหมาดอีดสักเวลาสักอืม เจ็ดโมงเช้า ก็แสดงว่าการจ่ายซะกาตเนี่ยจะต้องจ่ายให้เสร็จสิ้นก่อนเจ็ดโมงเช้านั่นเองถามว่าทำไมต้องจ่ายให้เสร็จสิ้นก่อนเจ็ดโมงเช้าก่อนการเวลาละหมาดเพราะ ท่านผู้ฟังเราต้องไม่ลืมว่าซะกาตุลฟิตรอนั้นก็คือสิ่ง ที่เราจะ จ่ายให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์รับ นะในจำนวนแปดคน นะแปดคนที่พระผู้เป็นเจ้าได้กล่าวเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับว่าจำนวนแปดคนนั้น นะมีใครบ้างนั่นเอง นะครับ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เอาไปใช้นะครับเพราะแน่นอน นะในจำนวนแปดคนเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าได้เริ่มด้วยคำว่าฟุกรอนะครับคนอนาถา นะคือคนอนาถาคนอนาถาเนี่ยก็ถ้าสมมติว่าเขา ต้องการที่จะใช้ เงินสมมตินะครับวันวันละหนึ่งเนี่ยประมาณสิบบาทนะแต่ว่าเขาสามารถที่จะหาได้ วันละ สามถึงสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือบุคคลแรกที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายซะกาตให้ ดังนั้นในชุมชนของของเราเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในชุมชนเนี่ย ของแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมี บุคคลเหล่านี้อยู่ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้ามีนี่ก็คือบุคคลแรกๆที่จะ ต้องได้รับสิทธิ์ก่อนนะหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของมาซากีนนะมาซากีนเนี่ยก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่า ฐานะของมาซากีนเนี่ยก็จะดีฟดีกว่าฟาเกต มาซากีนเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีความต้องการที่จะใช้เงินวันละสิบบาทเนี่ยนะฮะแต่ว่า เขาสามารถที่จะหามาได้ วันละ เจ็ด หกถึงเจ็ด บาทอันนี้ก็จำเป็นอยู่นะฮะในการที่เราจะ จ่ายซะกาตให้กับบุคคลเหล่านี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีบุคคลต่างๆเข้ามานะเช่นมุอัลลาฟะบัยนะกุลู กุลูบะนะครับผู้ที่อ่อนแอ ทางจิตใจนะครับเช่นคนที่ เพิ่งเลื่อมใสเข้ารับศาสนาใหม่อะไร พวกจำพวกนี้นะครับคนที่เป็นอาเมนอาเมนก็คือ ผู้ที่ถูกแต่งตั้งให้ มีหน้าที่ในการจัดเก็บซะกาต นะฮะแล้วก็ ผู้ที่เป็น หนี้นะเป็นหนี้ที่เกิดจากการ เสียสละในเรื่องของศาสนา นะครับอันนี้ก็ เขามีสิทธิ์รับด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เป็นหนี้จะเกิดจาก สิ่งที่ ผิด กฎหมายนะผิดหลักการของศาสนานะครับอันนั้นก็อันนั้น ไม่ได้นะครับถือว่าไม่ได้เป็นผู้ที่มี สิทธิ์ นะครับหรือว่าเป็นหนี้ที่เกิดจากการเล่นการพนันอันนี้สมมติไปนะครับอันนี้ก็ก็ไม่ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ ใช้จ่ายในหนทางของพระผู้เป็นเจ้าในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าฟีซะบีลิลละนั่นเองอันนี้ก็รับได้แล้วก็ต่อไปก็คือ เอ่อ คนที่เดินทางนะสมมติว่าคนที่เดินทางจาก จังหวัดหนึ่งไปยังจังหวัดหนึ่งเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาหมด เงินนะในการที่จะ ขาดเสบียงในการที่จะเดินทางต่อ นะครับอันนี้เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์รับซะกาตได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะ น้อยนะครับเท่าที่เท่าเท่าที่ปรากฏเนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ที่มีจริงๆเนี่ยก็คือในเรื่องของ ฟะเกรมิสเกนนะฮะแล้วก็ฟีซาบีลิลละห์นะครับ ดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับแม้ว่าใน ใน หลักแล้วเนี่ยนะครับ ซุนนะห์หรือว่าเวลาที่ดีที่สุด ในการส่งซะกาตเนี่ยก็คือก่อนการละหมาดอีดนะก่อนการละหมาดอีดิลฟิตรี นะแต่ว่า ถ้าเราไปส่งตรงนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นการส่งถึงมือผู้ที่รับเนี่ยนะครับ ก็ได้อยู่นะฮะเป็นเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า เขาก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ นำไปใช้สำหรับการเตรียมการ นะสำหรับวันนั้น อะไรคือคำว่าเตรียมการเช่น เขาอาจจะต้องการที่จะเปลี่ยนมีเสื้อผ้าใหม่สักชุดหนึ่งนะครับจากสิทธิ์ที่เขาจะได้รับตรงนั้นน่ะเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอย่างนั้นเพราะว่า ในวันนั้นเนี่ยมันถึงเวลาที่เขาจะต้องไปร่วมละหมาดแล้วในถึงเวลาที่เขาจะไปร่วมวันอีดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการส่งที่น่าจะสมบูรณ์มากที่สุดเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็คือส่งให้อาเมนอาเมนก็คือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะที่มัสยิด แต่งตั้งไว้ แล้วก็ อาเมนเนี่ยนะฮะท่านผู้ฟังที่เคารพครับเขาก็จะไป จัดสรรปันส่วนนะเขาก็จะมีข้อมูล ในมัสยิด ว่าบุคคลที่มีสิทธิ์ที่จะรับซะกาตได้เนี่ยมีใครบ้างซึ่งเขาก็มาเขาก็จะมีบัญชีอยู่ นะเขาก็จะมีบัญชีอยู่เมื่อ เราส่งไปยังให้กับทางมัสยิดเนี่ยนะครับ แล้วก็ ทางมัสยิดเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งจัดแบ่งไปยังกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอย่างเท่าเทียม เพราะว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา จ่ายตรงเนี่ยกับบุคคลที่เขามีสิทธิ์ได้รับเนี่ยถามว่าได้ไม่ได้ แต่ว่าบางทีเนี่ยบางทีมันก็เป็นไปได้ท่านผู้ฟังที่เคารพครับว่า บุคคลที่เราไปจ่ายเนี่ยอาจจะมีหลายๆคนเนี่ยนำมาจ่ายให้แต่ว่าก็ยังมีผู้ที่มีสิทธิ์รับผู้ที่มีความยากจนอนาถานะในส่วนอื่นเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีผู้ที่นำไปให้อย่างนี้มันก็เขาเรียกว่าเกิดการอยุติธรรมขึ้นนะฮะ ก็ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญนะที่จะ นำเรียนกับท่านผู้ฟังนะในเรื่องของการจ่ายซะกาตนะครับ ก็สำหรับ ท่านวิทยากรที่จะมาร่วมรายการวันนี้ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่า อาจจะมีปัญหานะครับที่ปลายสายนะครับสัญญาณโทรศัพท์นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเรา อยู่ร่วมกันไปจนกระทั่ง ถึงเวลาในการละศีลอดของ วันนี้นะครับ ครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าในวันนี้เนี่ยทางท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ย ก็จะประกาศผลการดูดวงจันทร์ทางช่อง เอ็น บี ที นะฮะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีจนไป จนถึงกระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกานะฮะให้พี่น้องเนี่ยสามารถที่จะเปิดทีวีดูได้ในช่วงนั้น ซึ่ง ก็ไม่มีใครสามารถทราบได้นะครับนอกจากฟังการประกาศของท่านจุฬาราชมนตรีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ทุกคนเราก็ รู้พร้อมกันทราบพร้อมกัน แล้วก็จะนำมาถึงกิจกรรมที่เราจะปฏิบัติต่อไป สมมุติว่าวันนี้เนี่ยมีผู้ที่พบเห็นดวงจันทร์นะแล้วก็มีพยาน รับรอง เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ของจังหวัดนั้นๆที่เห็นดวงจันทร์นะมีการตรวจสอบดูเรียบร้อยก็จะส่ง ผลการดูดวงจันทร์อันนั้นเนี่ยไปให้กับทางสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับหลังหลังจากนั้นทางสำนักจุฬาราชมนตรีก็จะจัดประชุมนะอุลามะผู้ทรงคุณวุฒินะเพื่อที่จะออกประกาศมาอันนี้ก็คือขั้นตอนนะที่จะออกประกาศการผลการดูดวงจันทร์ของท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่จะต้องอ่า เขาเรียกอะไรล่ะเป็นเป็นขั้นตอนที่ จะจะต้องเป็นความถูกต้องว่ากันอย่างนั้นนะฮะเราจะไป นะ เอามาจากไหนก็ได้อย่างนั้นไม่ได้นะครับมันจะต้องมีที่มาที่ไปในการเห็นของแต่ละที่ที่เห็นนั้นก็จะต้องมีพยานอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะอันนั้นก็คือ อันนั้นก็คือ การดูดวงจันทร์นะที่จะประกาศ ใน ค่ำวันนี้นะครับก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกา สี่สิบนาที พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับผมขอที่จะได้ พูดคุย เรื่องการละหมาด อีดกันอีกสัก ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูใน สมัยของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับการละหมาด อีดในสมัยนั้นเนี่ยในสมัยของท่านศาสดาเนี่ยนะครับก็จะไปจัดกันที่เขาเรียกว่าสนามละหมาดหรือว่ามุสลานั่นเอง นะ ไม่ได้ทำกันในแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการ จัดกันที่มัสยิดนะก็ไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับที่มัสยิดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันก็จะมี ข้อจำกัดบางอย่างนะครับสำหรับที่มัสยิด อย่างเช่นอย่างเช่นผู้หญิงที่ก็มีเฮดนะก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมได้แต่ว่าถ้าจัดที่ สนามละหมาด นะที่กำหนดให้ในแต่ละพื้นที่ นะครับที่จะรวมตัวกันละหมาดเนี่ยนะก็จะทำให้บรรดาสตรีเหล่านี้เนี่ยนะครับที่มีข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะไป ร่วมกันได้ ถามว่าเมื่อละหมาดไม่ได้เนี่ยแล้วไปร่วมทำอะไรกันได้บ้างนะครับแน่นอนทีเดียวนั่นก็คือ การไปฟังคุตบะห์ นะในสมัยของ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบรรดาสตรีเหล่านี้นะก็ไปฟังคุตบะห์ที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปาฐกถา เพราะอะไรครับ เพราะว่าในในรอบปีเนี่ยแทบที่จะไม่มีโอกาส ที่จะทำให้ชุมชนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสได้พบกันอย่าง พร้อมหน้าพร้อมตา นะครับเหมือนกับในวันอีดนั่นเองดังนั้น ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยจึง กำหนดให้การร่วมของวันอีดเนี่ยกำหนดในสนามละหมาดนะครับหรือว่ามุศอลลานะที่ไม่ได้เป็นมัสยิดนะที่ไม่ได้มี ข้อจำกัดในเรื่องของ การไปรวมกันนั่นเองนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับผม สมมติกับท่านผู้ฟังต่อไปว่าถ้าสมมติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยสมมตินะฮะอันนี้ยังเป็น เรื่องสมมติอยู่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นวันที่หนึ่งเดือนชะวานเนี่ยนะฮะผลการดูดวงจันทร์ออกมาแล้วว่าเป็นวันอีดเนี่ยนะหลังจากวันอีดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการถือศีลอดแบบสุนัตเนี่ยต่อไปอีกหกวันใน เดือนชะวานอันนี้ก็ก็เรียกว่าเป็นการถือศีลอดแบบแบบสมัครใจนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นความสมัครใจเนี่ย ก็มีรายงานจากอบีอายูบอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวว่ามันซอมารอมฎอนซุมมาอัตบะอะฮูซิตตัน มินัชชวานกานะกะซิยามิดดะฮรี นะซึ่งก็มีความหมายว่า ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วเสร็จแล้วนะครับก็คือเดือนที่เป็นวาญิบหรือว่าบังคับเนี่ยนะฮะ ถูกบัญญัติเอาไว้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถือศีลอดอีกหกวันในเดือนชะวานเนี่ยนะแน่นอนทีเดียวเขาจะได้รับ นะผลบุญเนี่ยประหนึ่งว่าเขาได้ถือศีลอดหนึ่งปีนะอันนี้ก็เป็นความดีที่ เอ่อเราจะได้จากการถือศีลอด นะสุนัตอีกหกวัน นะครับ ทีนี้ทีนี้ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ถ้าเผื่อว่าในกรณีที่ เราเขาเรียกว่าขาดขาดศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะเราจะทำอย่างไรนะหลังจากเดือนรอมฎอนไปแล้วเนี่ย แน่นอนทีเดียวก็คือการชดใช้ นะการชดใช้ การชดใช้เนี่ยก็จะมี รายละเอียดปลีกย่อยกันออกไปแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยถ้าจะพูดถึงหลักการใหญ่ๆเนี่ยท่านพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การชดใช้การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่เราไม่ได้เราไม่ได้ปฏิบัตินะ เราชดใช้ อย่าให้เกินปีนี้ไป นะอย่าให้เกินปีนี้ไปครับ นะจะต้องชดใช้ให้เสร็จภายในปีนี้คำว่าปีนี้เนี่ยก็หมายถึงว่า หลังจากการถือศีลอดของเราเนี่ยนะเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะให้มีการชดใช้เสียนะอย่าให้ถึงศีลอดปีหน้า เพราะถ้าถึงศีลอดปีหน้าเนี่ยท่านพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นะการมันก็จะมีในเรื่องของการฟิดยะหรือว่าเสียค่าปรับอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามาอันนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็นะลองศึกษารายละเอียดดูนะครับเพราะว่าในรายการวิทยุรอมฎอนเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยเรื่องนี้กับพี่น้องท่านผู้ฟังนะอยู่ หลายครั้งด้วยกันนะเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้ปฏิบัติกันบ่อย นะครับในรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเรามาพบกันหนึ่งครั้งนะก็จะ มีการทบทวนนะเพื่อที่จะให้การปฏิบัติเนี่ย เป็นไปอย่างถูกต้องนะครับรักษาไว้ซึ่งหลักการที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ได้บัญญัติได้กำหนดเอาไว้นั่นเอง เพราะแน่นอนทีเดียวการที่เราได้รักษาความถูกต้องทั้งหมดเนี่ยเป็นการ ย้ำว่าเรานั้นละอัลละกุมตะตะกูลเรานั้นมีความตักวาเราเรามีความยำเกรง ต่อพระองค์ในทุกๆรายละเอียด และแน่นอนแน่นอนทีเดียวครับท่านผู้ฟังถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะรักษาเงื่อนไขรายละเอียดระเบียบต่างๆเนี่ยให้อยู่ในกรอบอยู่ในหลักการได้เนี่ยนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น ก็เหมือนกับว่าเราไปอบรมเราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงในเรื่องของการอบรมนะฮะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ กับถ้าสมมติอีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับตัวของเราเนี่ยให้อยู่ให้อยู่ในห้องประชุมนั้นได้ตลอดนะครับ มีโอกาสเราก็ออกนอกห้องประชุมนะเวลาทำกิจกรรม นะอะไรต่างๆเวิร์กช็อปสมมติไปเราก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะไรต่างๆเหล่านี้แน่นอนทีเดียวความเข้าใจความสำเร็จจากการที่เราไปประชุมสัมมนาเนี่ยเวลาเป็นเดือนๆนี่นะ มันก็ย่อมที่จะไม่เท่ากันกับคนที่อยู่ในห้องประชุมตลอดเวลาและก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบ นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นะกับเรื่องบทบัญญัติของศาสนาเนี่ยก็ยิ่งมีความสำคัญนะกว่านั้นหลายเท่าดังนั้น ถ้าเผื่อว่าเราได้รักษากฎระเบียบกติกานะต่างๆเหล่านี้ให้สมบูรณ์เนี่ยแน่นอนทีเดียวพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การถือศีลอดของเราก็ เป็นศีลอดที่พระผู้เป็นเจ้านั้น ทรงรับ นะตามมักซูดตามที่ นะพระองค์ได้ กำหนดเอาไว้นั่นเอง ทีนี้พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรามาลองตั้งคำถามกันดูนะครับว่า หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมใช้คำว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในระเบียบการปฏิบัติการถือศีลอดเนี่ยลองตั้งคำถามดูว่าเราได้อะไรบ้าง แน่นอนทีเดียวหนึ่งทางด้านศาสนาเราก็ได้การ ยำเกรงการปฏิบัติตามคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า ทางด้านทางสังคมนะฮะเราก็ได้แสดงออกถึงความรักความเมตตาการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะจบ ลงในเดือนรอมฎอนหลังจากเดือนรอมฎอนเสร็จสิ้นหมดแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยก็จะจบลงด้วยพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เราต้องไม่ลืมว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่เราฝึกฝน เป็นเดือนที่เรามีความพยายามนะหนึ่งเดือนเนี่ยเพื่อที่จะฝึกหัด ทุกอิริยาบถต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพูด การจา ในช่วงการถือศีลอดของเราในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะ นะเพราะว่าแน่นอนทีเดียวการถือศีลอดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปใช้คำพูดที่หยาบคายเสียดสีด่าทอหยาบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับไปแซะคนนั้นคนนี้เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ได้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยในบทบัญญัติของศาสนาเนี่ยก็ต้องการที่จะให้เราเนี่ยได้นำสิ่งเหล่านี้แหละไปใช้ในช่วงเวลาอื่นนั่นคือมักซูดนั่นก็คือ เป้าหมายที่สำคัญนั่นเองดังนั้นในเดือนรอมฎอนเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ย เราต่างก็ได้ฝึกกับสิ่งเหล่านี้ แน่นอนทีเดียวนะฮะถ้าเราได้ฝึก จนเกิดความเคยชินเนี่ยต่อไปเนี่ยเมื่อเราจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะพูดอะไรสักสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับเราก็นะไม่สามารถที่จะทำได้และถ้าสิ่งเหล่านั้นมันมาอยู่ในวิถีการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยแน่นอนทีเดียวนะตัวของเราเองเนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์สังคมเนี่ยก็ไม่เดือดร้อน นะและที่สำคัญในเรื่องของการให้ในเดือนรอมฎอน พี่น้องท่านผู้ฟัง ในเรื่องของการให้การมีเมตตา ต่างๆเนี่ย เราต้องนำสิ่งเหล่านี้นะ การที่เราเป็นมือบนหรือว่าเป็นผู้ให้เนี่ยมาใช้ในช่วงเวลาอื่นด้วย เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันเพราะสังคมของเราเนี่ย นะจะอยู่ได้เนี่ยด้วยเพราะว่าเรามีความรักความเมตตาการ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนั่นเองดังนั้น นะฮะ รายการวิทยุรอมฎอนก็ขอเป็นกำลังใจนะกับพี่น้องนะท่านผู้ฟังนะที่ได้ร่วมปฏิบัติกันมาเป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ รายการวิทยุรอมฎอนอยู่กับพี่น้องท่านผู้ฟังมา ตั้งแต่ต้นเดือนนะจนกระทั่งถึงวันนี้ถือว่าเป็นวันนะจบสำหรับ การที่เรามาพบกันในรายการวิทยุรอมฎอนทางสวทตรัง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่ได้ติดตามรายการ ช่วยนำเสนอแนะข้อคิดเห็นอะไรต่างๆกันเข้ามา แล้วก็ ต้องขอขอบคุณ สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือสวทตรังขอขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการวาสนาวิโนไทยนะที่ได้เอื้อเฟื้อเวลาตรงนี้ให้กับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรัง ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ประจำสถานีทุกท่านนะที่คอยมาคอยอำนวยความสะดวกต่างๆให้ ผมได้มีโอกาสได้มาพบกับพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับขอพระผู้เป็นเจ้านะได้ทรงตอบแทนความดีเหล่านี้อินชาอัลลอฮ์เรากลับมาพบกันใหม่ใน ปีต่อไปสำหรับปีนี้นะครับขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประทานสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับทุกท่านครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر.